สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ nana จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูมังสวิรัติอร่อยๆนะคะ วันนี้ทำต้มข่าไข่ใบชะพลูค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยจ้า ต้มข่าไข่นะคะ ก็ต้องมี เครื่องข่าค่ะ เครื่องต้มข่านะคะ หอมแดง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด วันนี้แซ่บๆค่ะ ใส่มะนาวด้วยค่ะ วันนี้ปรุงรสให้แซ่บจี๊ดจ๊าดนิดนึงนะคะ แล้วก็มีพริกขี้หนูบุบด้วยค่ะ ผักชีไว้เติมความหอมนิดนึง วันนี้พี่ nana ใช้ไข่สามใบนะคะ ใบชะพลูค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ มากน้อยตามชอบได้เลยค่ะ วันนี้ใส่ฟองเต้าหู้ด้วยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก เกลือป่นนิดหน่อย ผงปรุงรสเห็ดหอมค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว เดี๋ยวชิมรสดูนะคะว่าจะใส่เท่าไหร่ แล้วก็ ปรุงรสด้วยแม็กกี้ค่ะ วันนี้ใช้น้ำมันพืชในการทอดไข่ค่ะ วันนี้ใช้กะทิกล่องนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ เดี๋ยวไปปรุงกันเลยจ้า มาเตรียมส่วนผสมของไข่ก่อนเลยนะคะ พี่ nana จะเอาไข่ไปเจียวกับ ใบชะพลูก่อนนะคะ ตีไข่เลยค่ะ ใส่ใบชะพลูลงไปเลยค่ะ ตีไข่กับใบชะพลูเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจียวไข่กันก่อนเลยค่ะ ไปเลยค่ะ พี่ nana เปิดเตาแล้วนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจียวไข่ เจียวไข่กันเลยจ้า เจียวไข่ของเราให้เหลืองกรอบเลยนะคะ เตรียมมากน้อยแล้วแต่เพื่อนๆชอบได้เลยค่ะ ไม่ต้องเป็นแผ่นก็ได้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะยีอยู่แล้วค่ะ จะทำให้เขาเป็นชิ้นๆอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดเขาเป็นชิ้นๆนะคะ ไข่เจียวเราเหลืองกรอบใช้ได้แล้วนะคะ ตักพักใส่ชามไว้เลยค่ะ นี่นะคะ ไข่เจียวของเราตักพักใส่ชามไว้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวไปทำน้ำต้มข่ากันเลยจ้า เดี๋ยวเรามาทำน้ำต้มข่ากันเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปก่อนเลยค่ะ ประมาณสองร้อยหรือกะกะก็ได้นะคะ ประมาณสองร้อยห้าสิบ แล้วใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ใส่เครื่องต้มข่าลงไปได้เลยนะคะ ใส่ข่าตะไคร้หอมแดงแล้วก็ ใบมะกรูดนิดหน่อยค่ะ ต้มสักพักนะคะ ให้เขาสมุนไพรเรามีกลิ่นหอมขึ้นมาก่อน เดี๋ยวค่อยปรุงรสค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ พอเครื่องสมุนไพรเราเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ ใส่ฟองเต้าหู้ลงไปเลยจ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่เกลือป่นนิดหน่อยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ผงปรุงรสเห็ดหอมค่ะ น้ำตาลปี๊บ เราใส่ไป ประมาณหนึ่งช้อนก่อนนะคะ น้ำมะขามเปียก เดี๋ยววันนี้เราปรุงรสด้วยซอสแม็กกี้ค่ะ ใส่ไปสักหนึ่งช้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราชิมรสดูก่อนนะคะว่าต้องเติมอะไรไหม ความเปรี้ยวกับเค็มอีกนิดหน่อย เดี๋ยวพี่นาใส่แม็กกี้เพิ่มอีกช้อนหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเติมน้ำมะขามเปียกอีกนิดหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยมะนาวตอนหลังด้วยค่ะ ปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะ เพื่อนๆก็ชิมรสตามที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ พี่ขอชิมอีกทีนึง อืม แซ่บแล้วค่ะ จะใส่ลูกโดดตอนนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวใส่ใบมะกรูดที่เหลือเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราบีบมะนาวใส่นิดนึง แล้วก็ปิดเตาได้เลยนะคะ จิตจาดนิดนึงค่ะ ปิดเตาได้เลยจ้า เตรียมตักเสิร์ฟกันเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ มาเตรียมตักเสิร์ฟกันได้เลยจ้า นี่ค่ะ ไข่เจียวใบชะพลูของเราที่เราตักใส่ชามรอไว้นะคะ แล้วก็ตักน้ำต้มข่า ตักราดลงไปได้เลยจ้า โรยผักชีนิดหน่อยนะคะ ลูกโดดนิดนึง ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันเมนูหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ น่าแซ่บไหมคะ